ทิปถ่าย เริ่มเกม ไม่อยากลงเกาะอีกนะเว้ย โคตรเบื่อเลยฮะ
แปดเปล่า โอ้ย
สิบนาที จริงๆกดจริงๆไม่เอา9อะไรเนี่ย เอา7เผื่อเบิ้ล2
ดูทั้งที
มันดูที ดูต้นเกมด้วย
สอง
ไม่ไปไกล7ก็ได้5ก็ได้ เผื่อเบิ้ล2เอา
ลำปางเหงาบ้าง
<laughs> เล่นเกาะ
อ่ะออโต้
เดี๋ยวเจอออโต้เทพอีก เบื่อจริงๆ ไป รู้ไหมพี่กดอะไรพี่กดเบิ้ล2กะแล้วลงแป๊ก
สองก็
แต่มันกลับมาแล้วมันไม่ออโต้แล้ว2ก่อน ภูเก็ตก็ได้เป็ดก็ได้เป็ดก็ได้ภูเก็ตก็ได้ เอาคู่เลยก็ได้รถไฟกับไอเป็ดอ่ะ เดี๋ยวพี่ลงรถไฟไปทำคู่เอง
โอ้โหไปไหนเนี่ย
ขอดีๆนะเว้ยตูอยู่รถไฟนะเว้ย
โอเค
ไม่เป็นไร
จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ พี่จะไปลงไหน
ลงนั่นแหละดู2คนอ่ะ โอเคป่ะ หรือจะไปเอาเกาะดี
ดูตรงนี้ดูเลย
เยี่ยม แจ่มแมว
มาก
รวยเลยอ่ะ
ยาวแล้วกัน
ยิงยาวไปหามึงคู่อะไรก็ได้อ่ะคือ ไม่มีปัญหาแล้ว12ก็ได้อะไรก็ได้ไปเถอะ
แต่ ก็ไม่ยาว
เราจะการเกาะไหม ไม่เนาะ พี่ไปเอาข้างบนนะพี่ไปเอาหน้าข้างบนนะมึงคู่
ไม่น่า
ไม่ออก ดาวเลยว่าเบิ้ล2แน่เลยออก5เนี่ย
มันบอก มันก่อน
เอามึงพูดเอาแต่โยนเถอะไม่ต้องให้คู่ขี้อ่ะลงอะไรก็ได้เกาะก็ได้ ถึงไม่ได้ข้างบนอ่ะหรือไม่ก็ข้างๆก็ได้ ไม่มีปัญหา ถ้าเขาแป้งเผื่อเราเผื่อตั้ม double 2ได้ แบงบอกไม่ออก ตั้ม double 2แล้วก็12เลย
ได้
ได้ก็เทพเลยอ่ะ
ได้ไหม
นั่นแหละมาแล้วหนึ่ง มิดด้ามเลยใช้คู่ขี้ด้วยนะเผื่อลงเกาะ เผื่อลงอะไรก็ได้
ทำได้ไหม
เบิ้ล2ไม่ได้แล้วอ่ะ คงต้องไปกรุงเทพแล้วมั้ง ไม่ก็ยิงใหญ่อ่ะ
โอ้
แล้วพี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อใช่ชนะดิ โอเคครับจบคลิปนะครับ